สำบายดีครับพี่น้องป้องปายครับ พี่น้องที่รับชมทั่วประเทศและก็ทั่วโลก เอาพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ตกปลาอีกคือเก่าแหละครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ตามห้วยตามหนอง ขอบคุณเด้อพี่น้องที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องแมนแชนแนล แมน เมืองอุบลครับ เอาสรรหาความม่วนๆ บรรยากาศธรรมชาติครับ ท้องไร่ท้องนาให้พี่น้องได้เบิ่งกันคลายเครียดเนาะ นะครับ ติดตามครับ มื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับ การตกปลาครับ เศรษฐกิจแบบนี้ครับ แล้วก็หนีโรคโควิดครับ มาหาตกปงตกปลาครับ ว่ามื้อนี้สิได้คือเก่าบ่ ติดตามครับ สำหรับคลิปตกปลามื้อนี้เนาะนะครับ ไปเบิ่งกัน เอากระสอบใส่เลยครับ เอาแล่นนำอีผี แล่นนำ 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 มันนี่เป็นปลาหยังนี่ ปลาทู
กัดอยู่ครับ บ่ติดเบาเลย กัดเท่าเดียวอยู่นี่ มันหมองปลายไม้ก็ออกมา เลือดมันก็มา
นี่
ที่เมื่อยบาดเบาเลย นี่กัน มันปู
โอ้ ตีเทิงสะพานเลยบ่ยัน ปะโต ถ้าปลากัดสิเฮ็ดจั่งใดนี่ ฮะ ยุ่นคันลงไป โอ้ โอ้ ยุ่นคันลงไปก่อน เฮาก็ยังลงไป อันนี้ปลาโดเด้ บ่แม่นปลาซิว ระวังมันสวบนะ นะครับ บรรยากาศขัวครับ ภาษาอีสานเอิ้นขัวครับ เป็นสะพานไม้ หลายปีดีดักแล้วครับ ลง บรรยากาศยามแลงๆครับ เห็นสะพานไม้ก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับ ตอนเป็นเด็กน้อย นี่เขาเอิ้นขัวครับ โอ้ ความสามารถครับ ตีปลาเทิงสะพาน โอ้ย สุดยอด
ยังเรียนได้น่ะ
โอ้ย ปลาตัวนั้น
ปลาเลยสอนน่ะ ปลาหยัง ปลากระทงบ่
บ่แม่นเด้อ
ปลาแดงนี่
มันบ่กิน มันมักบักพริกควน โอ้ย บอกอยู่ นั่นๆๆ ปลาแล่นนำตัวน่ะผีน่ะ นั่น บ่แม่นน่ะ พู้น ปะโถ ทงยังได้สิขึ้นท่อแขน เอาอีหยังน้อมาบัดนี้ อีหยังมาครับ ควายบ่ งัวบ่ งัว งัวครับ หลีกทางงัว <laughs> โอ้ งัว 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 งัวงาม <laughs> เบิ่งงัวเพิ่นครับ งัวงามครับ
มา มา
เอ้ย สีแดง เอ้ย งัวหู เอ้ย สองตัวนี่ เอา มา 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 หามา โอ้ สอนจะฟ้าวขึ้นมา สอน งัวตื่นครับ งัวตื่น ไปลูกไป ไป ไปลาไป แน่ๆ อย่าไปหาผีเลยนั่น ผียืนอยู่นั่น ไปลาไป เออ ห้วย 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 ล่วงแล้วลูก นี่ทาง ทาง นี่ นี่ทาง ทาง ไปพี่ เออ ไป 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 หนูไป งัวตื่น <laughs> งัวตื่น
อีหยังหัวเมื่อกี้
งัวตื่นผี